สวัสดีจ้าทุกคนพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มากินข้าวนำกันจ้า ได้อะ ปลาดุก เคิ่นว่า อิหยังนะ ปลาดุกลอยน้ำปลาร้าแหมทุกคน เคิ่นว่าอิหยังแพรก็ บ่ค่อยแน่ใจจ้า มีผักดองแล้วก็ มะเขือคืนดอง มีปลาแดกบองปลาร้าสับ แล้วก็มีผักสดจ้านี่ เขาให้มาเป็นรากเลยนะจ๊ะผักไฮโดรโปนิก <laughs> ว่ามั่ว ผักอีหยังก็บ่แน่ใจจ้า ปลาดุกลอยน้ำปลาร้าเป็นเมนูที่ กินเปลืองข้าวทุกคน เพราะว่ามันเค็ม เราต้องกินข้าวหลายๆกินปลาหน่อยๆ ไป เอาผักสดๆ ผักที่เขาปลูกในน้ำอ่ะทุกคน น้ำมันมาคลุกกับข้าวเลยจ้ะแซ่บ แล้วก็มีบักเขือคืน ดองน้ำปลา แล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้จ้ะ ประมาณวันสองวัน แซ่บ ก็เค็มอีกก็เค็ม แซ่บเลย แซ่บนัว กินข้าวกับปลาแดกนี่แซ่บหลาย กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ คนอีสานขาดบ่ได้ปลาแดก ปลาแดกปลาร้า เอาผักสดๆ ใหญ่กว่าหน้าฉันอีก มีพริกอันนี้นำ แซ่บแฮง แซ่บอีหลีจ้า มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกัน สงสัยต้องกินข้าว2จาน ต้องเบิ้ลแล้วแหละ กินปลาก็ต้องระวังก้าง กินบักพริกไปว่าหั่นเผ็ดเลยจ้ะ ก็ขึ้น แซ่บ มื้อนี้คือสิกินโดนอยู่จ้ะ เพราะมันแซ่บ แพรขอตัวไปกินแบบเต็มที่ก่อนเด้อจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพรเฮ็ดคลิปต่อไปพร้อมเด้อจ้า มื้อนี้ก็สวัสดีจ้า บ๊ายบาย